ป้าครับ ทุลักนิดหน่อย แต่ตรงเนี้ย เป็นดินเด้อ ลื่นนิดหน่อย แล้วเราก็เหลือมือเดียวด้วยทะลึ่งมาก ไม่ได้ใช้ trekking pole ใดๆ เพราะคิดว่า มีบันไดอาจจะไม่มีปีนป่ายอะไรเยอะ แต่ว่าก็ พอไหวครับ ใส่สนับเข่านะ ทาเจล ผมจำชื่อตัวยาไม่ได้แต่เป็นแบบ <coughs> ไดโคลฟีแนกประมาณ 1% ประมาณนั้น ตามสูตรทั่วไปของยาคลายกล้ามเนื้อนะฮะ แต่ก็ตึงๆ ไม่ถึงขั้นแบบเนี่ยจังหวะลงก็ตึงๆ แต่แบบผมอะตอนนี้คือดูคลิปที่เป็นคุณหมอกับนักกายภาพบำบัดเขาแนะนำเรื่องวิธีการบริหาร แล้วก็ warm up ขากับเข่าสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาแบบ เจ็บๆเข่าอะไรนิดหน่อยนะ save ได้ ถึงแล้วทุกคนวิวศาลาประมาณนี้ไปชมกันฮะ ถึงเวลา downhill คือ วัดกันเลยว่าเข่าผมจะมีปัญหาหรือเปล่า วันนี้ ซึ่งยังต้องเหลืออีกผาหนึ่งยังต้องไปคือผาชูธงนะครับ หลังเที่ยงนะครับ แต่นั้นก็ใช้เวลา ไม่นานครับตะกี้เจอ รุ่นน้องที่ รู้จักกันในโซเชียลนะครับ ซึ่งเป็นนักวิ่ง trail นะครับ ไปแล้วผาชูธง ก็บอกว่าประมาณ 2 กิโล 3 กิโล 2 โลประมาณเนี้ยครับ ไม่ถึง 3 ที ก็ใช้เวลาไม่นานสำหรับนักวิ่ง trail นะ สภาพ ไม่เต็มร้อยนะแต่ใจเราสู้ไง เราต้องได้ดิ อุปกรณ์เสริมเราต้องมี <laughs> ตอนนี้ผมพยายามขยับแบบสนับเข่านะ แต่ยังได้อยู่ครับ วิวสวยจริง วัดถ้ำผาพุง มาแล้วทุกคน นี่ มุมกว้างเลนวายกับบรรยากาศการลงบันไดเหล็ก แบบสูงๆแบบนี้นะ แต่นี้ยังไม่สูงมากนะทุกคน ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะ เพราะว่า step มันยังแบบไม่ห่างกันเยอะ แล้วก็ ความลาดชันก็ไม่ได้ สูงมากนะครับ ค่อยๆไปได้ ข้างหน้านั่นแหละรู้เรื่อง คือ อยากจะบอกว่าตะกี้ตอนที่เดินลงมาจากเนินดินนะครับทุกคนกดอัดไว้พูดซะเหยียดยาวประมาณสักเกือบ10 นาทีได้ทุกคน แต่ว่ามือไม่ได้ไปกดอัดถ่ายทีแต่ตอนนี้ครับ ของจริงไม่จริงโจ้ทุกคน กับบรรยากาศทางลงที่จริงผมกลัวความสูงนะแต่ทำไมพอเริ่มแบบเดินแบบที่ ชันๆสูงๆแล้วก็วิว panoramic แบบเนี้ยเหมือนเริ่มชินมั้งร่างกายอาจจะปรับได้นะครับค่อยๆเดินลงประมาณนี้ผมว่า นักกายภาพน่าจะไม่ว่าอะไร เท่าที่ได้ยินมาคือส่วนใหญ่นักวิ่ง trail แนะนำให้แบบก้าวสั้นนะครับแล้วก็ lean forward backward แล้วแต่ นะครับเพื่อให้ร่างกายมีการ balance ที่ดี ตอนนี้ยังชิลอยู่ครับ ชมบรรยากาศ ผีส้งผีเสื้อดอกมงดอกไม้ที่เนี้ย เยอะเลยฮะ ต้นหนึ่งนะที่ที่นี่มีเหมือนกับภูด่านทองโอโซนอีสานนะทุกคนคือต้นที่ผมจำชื่อจริงๆน้องเขาไม่ได้อะแต่จะเป็นต้น ลักษณะที่เป็นลายๆอย่างเงี้ย เยอะเหมือนกันฮะ ทุกคนมุมที่ผมลงนะนี่ใกล้จะสุดละ step ที่จะถึงลงที่ลงมาจากศาลานะ ชันประมาณนี้ครับ กับวิว ที่เราเดินมาแล้วแล้วก็เดิน ชมวิวอะไรไปด้วยนะ feel ดีมากๆฝนไม่ตกตอนนี้นะครับแต่เหมือนตอนเช้าฝนปล่อยๆนิดหน่อย เดี๋ยวรอดูนะครับเย็นนี้ฝนจะประมาณไหน ดังนั้นฝนไม่ค่อยเยอะนะครับทะเลหมอกก็อาจจะไม่เยอะก็ได้ ปึ๊บถึงแล้ว ข้างหน้าก็จะเป็นทาง ที่เราลาดยาวมาตะกี้นะครับ ชันไหมผมว่าไม่ได้ชันมากนะมันแค่เป็น step ที่ ใช้สำหรับขึ้น แค่เป็น step ที่ใช้สำหรับขึ้น เนิน ไปบนยอดผา ใครที่สภาพ 100% นะชิล จริงนะผมเรียกว่าผมปลอดภัยมากๆนะเพราะรองเท้าผมเกาะแล้วตอนนี้แล้วมือข้างหนึ่งผมก็ เกาะราวไว้ที่นี่ไม่โคลงนะเดินต่อๆกันผมว่าก็ยังได้เลย นอกจากพิธี ลงปกตินะ <laughs> บางท่านก็อาจจะอาศัยไถลมาแบบสั้นๆนะ แต่ก็ด้วยความระมัดระวังนะครับ safety first นะครับ เท่าที่ไหวนะฮะ ก็ <laughs> รักษาความปลอดภัยกันไว้ก่อน เพราะว่าบางจังหวะนะครับ ก็เป็นผาแบบนี้ไปเลยนะ เราก็จะกั้นไว้แล้วนะ เราก็เดินอยู่ในคอก ก็ safe safe แต่ตรงที่มีผืนที่แบบมันมีมอสกับความชื้นและโคลนนิดๆอะผมรู้สึกพื้นผมจับไปแล้วมันอาจจะแบบไม่หนึบเท่าไหร่ แต่ก็ยังหนึบอยู่นี่ ทางนี้เป็นจุดแรกที่เราเดินขึ้นมาแล้วเจอน้องๆนะสอบถามเส้นทาง ที่คาดว่าน่าจะเป็นทางปูนและทางสุดของทางปูน เป็นอย่างนี้ครับ ประมาณนี้อัวจังหวะ step สูงไปนิดนึง โอ้ แต่ตรงเส้นนี้ก็เรียกได้ว่า ผมควรจะหันหลังดีกว่า เปลี่ยนแนวบ้าง ไม่กลัวหรอกนะรู้สึกว่าเจ็บเข่านิดหน่อยอ่ะลงแบบนี้ safe ครับ safe ประมาณนึง เลือกได้เลยฮะ เอาเท่าที่ถนัดครับ กับสภาพร่างกาย บรรยากาศข้างบน พูดเลยว่าสดชื่นมากครับ เดินลงมาเรื่อยๆทุกคน ผมนึกว่าญี่ปุ่น <laughs> บรรยากาศเป็นป่าไผ่ แล้วก็เวลาเราเห็นใบไผ่เศษใบไผ่ที่ร่วงลงบนปกหน้าดินอ่ะดินนี่คืออุดมจริง แล้วก็feeling อารมณ์ป่าไผ่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนโอ้โหเวลาใคร downhill แล้วเจ็บเข่าอ่ะเนี่ยผมรู้สึกผมใช้วิธีเนี้ยเดินทะแยงแบบเนี้ย <laughs> ไม่ถึงกับถอยหลังลงนะ เดินทะแยงแบบเนี้ยเหาะไหว รู้สึกว่า safe ประมาณหนึ่งได้เลย นี่ข้างล่างทุกคนมุมเป็นประมาณนี้ แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะครับ หลังจากไปเดินชมวิวที่วัดผาพุง ตอนแรกคิดว่าจะเดินไม่ไหวนะ แต่สุดท้ายก็โอเคอยู่ ตอนลงมารู้สึกตึงๆ ตรงข้อเข่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็มาแวะกินสเต็กไก่นะครับ ที่ร้านนมปังนะครับภูหลวง ไม่แน่ใจน่าจะอยู่อำเภอภูหลวงนะผมว่าที่นี่ก็บรรยากาศดีนะ มีต้นลำไยด้วยผมมานั่งใต้ต้นลำไยรอเพื่อนสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มกันอยู่ เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปแวะตลาดกันก่อนนะครับทุกคนเพื่อซื้อกับข้าวซื้อของอาหารกึ่งสำเร็จรูปเพื่อขึ้นไปกินข้างบนตอนกลางคืน และตอนเช้า คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ทางเริ่มทุกคนจริงๆต้องลงทะเบียนนะแต่เดี๋ยวน้องคนที่เป็นนำกรุ๊ปจะเป็นคนลงนะครับ ทางเดินขึ้นเป็นประมาณเนี้ยทุกคนจริงๆระหว่างทางจะมีคนเดินสวนเรามาตลอดนะ มีฝนตกดังนั้นอารมณ์เดียวกับหลายๆที่หน้าฝนนะครับก็จะมีโคลนแบบนี้แต่จริงเดี๋ยวดูสภาพเราก่อนว่าได้ประมาณไหนจริงอ่ะผมมาพก trekking pole มาด้วยนะแต่ว่าเราไม่สาย trekking pole เลยลองไปดูฮะ